สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาดูบ้านที่เราซื้อไว้นะคะ ก็คือโครงการ Perfect Park นะคะนี่ซึ่งตอนที่เราซื้อเนี่ยมันเป็นที่ดิน ว่างๆอยู่ยังไม่ได้มี โครงสร้างขึ้นนะคะ ซื้อก็คือซื้อแบบผ่อนเงินดาวน์ไปก่อนรอบ้านเสร็จ ซึ่งเราก็ยังไม่เห็นบ้านเหมือนกัน แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้ แจ้งจากทางโครงการว่าเออเข้ามาตรวจบ้านได้เลย เราก็เลยนัดกับบริษัทตรวจบ้านเข้ามาดูค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านด้านในกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งโครงการที่เราซื้อนี้นะคะ มันจะมีทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะคะ ซึ่งบ้านแฝดที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อเป็นไซส์เล็ก แล้วมันก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วย ไปเดี๋ยวไปดูข้างในว่าเป็นยังไง
อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ซอยสวยมาก ยังใหม่อยู่ครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะ ใหม่นะครับ ช่างเขาก็ยังเก็บงานอยู่
บางหลังก็เห็นแล้วว่ามีตรวจรับไปแล้วดูจากที่มีสติกเกอร์
ใช่ครับ
ในซอยของเราเองนะคะ ก็เนี่ยมี
สวนหย่อมเหรอ?
สนาม เออมันเหมือนมันเป็นถนนนั่นแหละ เป็นที่ขั้นถนนแล้วเขาก็เอาหญ้ามาปลูกก็ดูสบายตาดีค่ะ มีสองจุด ตรงเยื้องๆกับหน้าบ้านเราก็มี บรรยากาศดีอยู่นะ มีลมเย็นๆพัดตลอด คือก่อนหน้านี้เราก็ได้เข้ามาดูแหละ แต่ว่าบ้านอ่ะมันยังไม่ได้เรียบร้อยขนาดนี้นะคะ เคยเข้ามาดูครั้งหนึ่ง ก็ยังเป็นโครงสร้าง เป็นโครงสร้างอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้ทาสีอะไรเลย แต่วันนี้มาเนี่ยก็คือทาสีเรียบร้อยแล้ว ข้างในก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ที่บริษัทตรวจบ้านเขาก็กำลังทำงานอยู่ ก็ตรวจจุดต่างๆ นี่ค่ะ นี่ บริษัทนี้ อ้าว พี่เขาติดกับหัว
ไม่เป็นไร <chuckles>
<laughs> บริษัท อ่า เอส ซี ยู นะคะ
เป็นไงครับ เห็นบ้านแล้วรู้สึกไงครับ?
ดีใจครับ จะ ใกล้ได้ย้ายเข้ามาอยู่แล้ว <laughs>
ร้อนไหมครับ ตอนนี้ตอนบ่าย ๆ เป็นไงครับ?
ตอนนี้แดดมันไม่จ้า
เราหันไปทาง
อันน่าจะเฉียงเฉียงไปทางตะวันตก
อืม
ทางนู้นอ่ะ
อืม
อืม ตอนนี้เมฆมันบังแดดอยู่
ไม่ร้อนเท่าไรเนาะ
เออ ณ ณ วันนี้นะ มัน มันไม่ร้อนเท่าไหร่ มันก็มีลมเนี่ยค่ะ มันมีลมพัด พัดเดี๋ยวนะ เออ เฉียงมาทางนี้ ลมเฉียงมาทางนี้ค่ะ
อืม
ก็เมื่อกี้ลองเข้าไปนั่งดูจากด้านใน เปิดประตูมันก็มีลมพัดเรื่อยๆนะ แต่ถ้าแดดแรงๆก็มีส่องเข้าไปในบ้านเหมือนกันแหละเนาะ
อืม ถ้าคนที่อยากซื้อทำไงครับ คุณยุ้ยครับ?
ก็ทัก inbox มาก็ได้นะคะ ทักมาสอบถามได้นะ ว่าโครงการนี้ที่เราซื้อเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามสอบถามข้อมูลเราก็ได้ หรือว่าใครสนใจโครงการ Perfect Park นะคะ หรือ Perfect Place เนี่ย ก็เข้ามาที่ตรงถนนหอการค้าไทย ขับเข้ามานิดเดียวค่ะ ก็มีอาคารที่เป็นพี่ๆเซลล์ขายอยู่ค่ะ ก็เข้าไปสอบถามได้ ใน ในแถวแถวเวิร์กตรงที่เราอยู่เนี่ย มีโครงการหลายโครงการมากเลย แล้วก็โครงการของ Perfect ก็จะมี Perfect Place Perfect Park แต่ แต่โครงการอื่นๆเราไม่รู้ว่าใช่ในเครือของบริษัทนี้หรือเปล่านะ มันก็จะมีพวก Boulevard Signature Masterpiece แล้วก็ตรงนี้อ่ะ เป็น เป็นโครงการทะเลสาบอ่ะ Lake Legend อ่ะ แบบหลังใหญ่สวยมาก
ทาวน์โฮมก็ได้นะครับ โมดิ
ทาวน์โฮม อ๋อ ตรงนี้มีเหรอ
ห้องเออ
เมโทร
เมโทร เมโทร
ตรงนี้มีเมโทร เป็นนะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮม สามชั้น สองชั้น อันนั้นก็สวยเหมือนกัน แต่ว่าเราสำหรับเราอ่ะ ไปไปดูมาแล้ว แล้วก็มาดูตรงนี้
จบที่นี่
รู้สึกว่าเออ รู้สึกว่า เออ ตรงนี้แหละ ตอบโจทย์เรา แล้วเราก็เลือกบ้านแฝดไซส์เล็กด้วยเงินฐานเงินเดือน แล้วก็อยู่ด้วยกันสองคน สำหรับตรงนี้ก็คือใหญ่แล้ว ทำความสะอาดไม่ไหวแล้วจ้ะ
ข้างหลังนั่นคือบ้านนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้คือบ้านเรา
อันนี้คือบ้านเดี่ยว
บ้านเดี่ยวนะครับ
บ้านเดี่ยวหลังใหญ่มาก หลัง หลังนั้นนะแบบ มันจะมีมุมที่เป็นพื้นที่ว่าง
อา
เยอะเลย ก็คือทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ มินิคาเฟ่ได้เลยอ่ะ
ใช่ ๆ ๆ
แล้วก็เนี่ยค่ะ อย่าง อย่างบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเป็นซิงค์
ซิงก์
เออ เหมือน เหมือนทำมาให้แล้วอ่ะ ก็คือใครที่แบบทำครัวไทยหนักๆอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คือแค่ต่อเติมหรือขนจานออกมาล้างตรงนี้ก็ได้ ถ้าไม่ต่อเติมนะ
อะฮะ
แล้วก็ตรงส่วนเนี้ยเปิดเข้าไปค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นมุมให้เราทำเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆอะไรแบบเนี้ย สำหรับเรา
มีข้อความมาครับว่า ห้องน้ำกี่ห้องครับ?
ห้องน้ำสองห้อง ด้านล่างหนึ่ง ด้านบนหนึ่ง
ห้องน้ำข้างบนพิเศษยังไงฮะ
มี <laughs> สองประตูเข้าสามอ่าจะเป็นห้องนอนหลักก็จะเข้าจากในตัวห้องได้เลย
อืม
ส่วนอีกสองห้องก็จะต้องออกมาแล้วก็มาเข้าด้านนอก
อ๋อ
ข้างบนทั้งหมดมีสามห้องนอน
ฮะ
อืม แล้วก็ข้างล่างอะค่ะอ่าบ้านของเราอะเราเลือกให้เขาทำเป็นกระจกที่จะกั้นแบ่งเป็นห้องอเนกประสงค์ขึ้นมาอีกห้องหนึ่งอยากเดี๋ยวไปดูกัน นี่ก็คือห้องตรงนี้ค่ะ คือเราให้เขากั้นขึ้นมา ถ้าเราไม่ไม่อยากได้ห้องกระจกเราก็บอกเขาได้นะ เขาก็จะไม่กั้นให้ แต่เนี้ยเราชอบเรารู้สึกว่าพอกั้นแล้วมันก็มีสัดส่วนมีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้น
อืม ร้อนไหมในนี้ร้อนไหมตรงนี้
ไม่ร้อนยืนตรงนี้ลมเย็นมาก
ดูต้นไม้ซะก่อนไม่รู้ปลูกต้นอะไรให้เรา
ไม่รู้ชื่อด้วย
happy ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตอนสุดท้ายว่า
เดี๋ยวเรามีคลิปแต่งห้องทำนู่นนี่นั่นอีกนะ
เออใช่คือตอนนี้ตรวจบ้าน อันนี้ตรวจบ้านรอบแรก ก็เดี๋ยวดูว่ามีแก้ไขตรงไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องดูว่าทางโครงการจะให้ช่างเข้ามาแก้ไขเนี่ยระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
แล้วจะแต่งแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาลุ้นกับพวกเรา
อืม มีเงินแต่งไหมคะ
มีน้อยครับ
เนี่ยค่ะ มีเงินแต่งไหมคะ
ผมอนาคตแต่งงานครับ
อ๋อ
ดูด้านข้างเลยครับด้านข้างอันนี้ด้านข้างครับยังไม่เสร็จแหละเดี๋ยวไว้เสร็จแล้วมาดูอีกทีก็ได้นี่ครับโอเคโอเคอ่ะคลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วนะคุณยุ้ยเนาะ
ได้ เดี๋ยวมารอดูอีกทีตอนที่เราเริ่มบิวแล้วก็ตกแต่งข้างในกัน
ได้ครับ
ว่าจะเป็นแบบไหน บ๊ายบาย
ใครอยากเป็นเพื่อนบ้านเราก็ยินดีนะครับ
เป็นยังไงเพื่อนๆบ้านผมโอเคไหมสวยไหมนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับก็เน้นย้ำโปรโมชั่นนะครับทาง Perfect เนี่ยเขาให้ลูกบ้านที่ซื้อแล้วนะครับสามารถที่จะแนะนำบอกต่อเพื่อนได้นะครับแล้วก็ทางเราก็จะได้ค่าขนมนะครับผมก็เลยฝากบอกเพื่อนๆที่อยากจะมาดูบ้านแล้วก็อยากจะซื้อบ้านเป็นเพื่อนบ้านของเรานะครับก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ข้อความมานะครับหรือว่าเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ใน YouTube นะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาแล้วก็มาสอบถามกันได้นะครับเพราะว่าวิธีที่จะได้ค่าขนมก็คือสมมุติเพื่อนๆมาซื้อบ้านใช่ไหมแล้วก็บอกว่าทางผมเนี่ยแนะนำมาประมาณนั้นนะครับก็จะมีการลงข้อมูลกันว่าบ้านไหนนะครับลูกบ้านหลังไหนเป็นคนแนะนำประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะมีการแบ่งค่าขนมให้อ่ะประมาณนั้นนะครับบอกไว้ก่อนใครอยากจะ support กันก็สามารถสนับสนุนกันได้นะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำไปเรื่องโปรโมชั่นนะครับในหน้า description ตรงนี้นะครับใครที่ดูคลิปผมนะครับผมก็จะมีลิงก์ Lazada Shopee Link Affiliate นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเพื่อ support ผมได้นะครับ อย่างอันนี้เป็นราคาน้ำมันนะครับ เป็น YouTube Short นะครับ ไปที่ สาม จุดตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป หนึ่ง ทีก็จะเป็นคำอธิบายนะครับ กดเข้าไป หนึ่ง ทีครับปุ๊บ ก็จะเด้งมานะครับ อ่า ลิงก์พวกนี้เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปซื้อของนะครับ ผมก็ได้ค่าขนมเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อ่า Shopee Lazada นะครับปุ๊บ เมื่อกี้ อ่า กดเข้าไป เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ถ้ากดไปปุ๊บ มันก็จะเด้งมา Lazada แบบนี้ เพื่อนๆก็เข้ามาเก็บคูปองนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด แล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มี Shopee ก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่น้อยหน้านะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับ Shopee ก็เข้ามาเก็บคูปองได้นะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ นี่เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็พวกโปรโมชั่นอื่นๆนะครับ อย่างบ้านนะครับ ก็จะมีพวกสินเชื่อเหมือนกันนะครับ นี่ตรงนี้ครับก็จะเป็นพวกสินเชื่อบ้านนะครับ อสังหารีไฟแนนซ์นะครับ อ่า เยี่ยมชมบ้านเครือเสนานะครับ รีไฟแนนซ์บ้านกับเกียรตินคินนะครับ เยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีหมวดบัตรเครดิตเห็นไหมครับ เพื่อนๆที่อยากจะสมัครบัตรเครดิตเอาไว้รูดซื้อสินค้านะครับ ก็สามารถนะครับกดเข้าไปได้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู เดี๋ยวกดไปที่กรุงศรีแพลตินัมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล็งของแต่งบ้านมาแล้ว เยอะแยะมากมายนะครับ น่าจะต้องรูดบัตรแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาสมัครบัตรกันก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนี่ก็สามารถกดเข้ามานะครับ แล้วก็กดรับคุกกี้เข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ก็มีรายละเอียดบอกเรานะครับ อ่า กรุงศรีตอนเนี้ยพิเศษตรงที่ว่าแถมกระเป๋านะครับ มูลค่าเกือบ หกพัน นะครับ นี่กระเป๋าใบนี้เลยนะครับ สมัครแล้วก็ใช้เข้าไปต้องมียอดใช้นะครับ แต่ผมจำไม่ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเพื่อนๆลองถามเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็สมัครปุ๊บได้สิทธิ์นะครับ ไปลุ้น เอ็ม จี อี พี ที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ก็สามารถลุ้นได้นะครับ ได้ฟรีนะครับ โอ้ ถ้าดวงเราดีพอนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆลงนะครับ ก็สามารถกรอกข้อมูลนะครับ ทั้งหมด แล้วก็กดสมัครไปเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา เพื่อนๆก็ถามเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับ เกี่ยวกับข้อมูลนะครับว่าเราอยากจะสมัครบัตรเครดิต เอาไปรูดสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน มีใบไหน support บ้างนะครับ หรือว่าจะเอาไปผ่อนทอง เอาไปซื้อโทรศัพท์นะครับ ก็ลองปรึกษาเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวเขาจะป้ายยาเราเองนะครับ เขาอยากขายมากๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดี บ๊ายบาย
เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องของผมง่ายๆนะครับ เพียงแค่กดลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับ เข้าไปช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านเครือข่ายเว็บไซต์พันธมิตรของผมนะครับ